สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ บทที่ 113 สายตาที่จับจ้อง หลังจากเหตุการณ์ปะทะกับเหล่านักฆ่าซูเหยาก็ถูกหามกลับมายังค่ายพักแรมด้วยความอ่อนล้าถึงขีดสุดการใช้พลังมิติขั้นสูงในการชะลอเวลานั้นทิ้งผลข้างเคียงที่รุนแรงกว่าที่เธอคาดไว้อาการปวดศีรษะที่แสนจะทรมานทำให้เธอเกือบหมดสติภาพของโลกทั้งสองซ้อนทับกันจนหน้าเวียนหัวไปหมด มู่หยางประคองเธอให้นั่งลงข้างกองไฟก่อนที่หลินเซียวจะรีบเข้ามาตรวจอาการด้วยสีหน้าเคร่งเครียดคุณหนูซูเป็นอย่างไรบ้างขอรับท่านได้รับบาดเจ็บภายในหรือไม่ ข้าไม่เป็นไรซูเหยาตอบเสียงแผ่วแค่รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย เหนื่อยอะไรกันเล่าหลินเซียวบ่นอุบท่านดูสภาพตัวเองเสียก่อนสินี่คือผลข้างเคียงจากการใช้พลังที่เกินขีดจำกัดเขาพูดพลางก้มลงไปจับชีพจรของเธอชีพจรของท่านเต้นเร็วมากราวกับคนกำลังจะตายและร่างกายก็เย็นเฉียบราวกับศพ เฟิ่งหวงรีบเข้ามาปลอบโยนหลินเซียวอย่าพูดจาให้คุณหนูซูต้องเป็นกังวลสิเขาพูดพร้อมกับหันไปสั่งการให้คนนำสมุนไพรหายากที่พวกเขาเก็บไว้มาให้ซูเหยาคุณหนูซูท่านลองดื่มน้ำแกงสมุนไพรนี่เสียหน่อยเถอะขอรับมันอาจจะช่วยให้ท่านรู้สึกดีขึ้นได้ หลี่อี้ที่ยืนอยู่ไม่ไกลนักถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเขาเป็นคนแรกที่เห็นซูเหยาใช้พลังที่เหนือชั้นในการช่วยชีวิตพวกเขาและเขาก็รู้สึกได้ถึงความอันตรายที่แฝงอยู่ในพลังนั้นเขาเดินเข้ามาหาซูเหยาและใช้มือหนาแตะลงบนไหล่ของเธอเบาๆท่านทำได้ดีมากคุณหนูซูพวกเราทุกคนเป็นหนี้บุญคุณท่าน ซูเหยาเงยหน้าขึ้นมองทุกคนเธอมองเห็นถึงความห่วงใยที่แฝงอยู่ในดวงตาของพวกเขาและเธอก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว แต่แล้ว สายตาของเธอก็พลันหยุดนิ่งอยู่ที่ไปหลงที่ยืนอยู่ไม่ไกลนักเขาไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือหรือพูดปลอบโยนเธอเหมือนคนอื่นๆแต่เขากลับจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความสนใจที่เกินกว่าคำว่าศิษย์จะมีให้แก่อาจารย์ ไปหลงไม่เคยเห็นใครที่สามารถใช้พลังมิติได้อย่างเหลือเชื่อเช่นนี้มาก่อนพลังของเขามาจากลมปราณที่แข็งแกร่งแต่พลังของซูเหยากลับมาจากสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากความเข้าใจของเขาเขาสัมผัสได้ถึงการบิดเบี้ยวของห้วงเวลาที่แผ่ออกมาจากตัวเธอและเขาก็รู้สึกได้ถึงความพิเศษที่เธอซ่อนไว้ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูอ่อนแอของเธอ สายตาของไปหลงทำให้ชายหนุ่มคนอื่นๆรู้สึกไม่พอใจมู่หยางที่มักจะซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองหันไปมองไปหลงด้วยสายตาที่เย็นชาท่านปรมาจารย์หากไม่มีอะไรจะช่วยเหลือแล้วก็จงปล่อยให้พวกเราดูแลคุณหนูซูเถอะขอรับ ไปหลงไม่ได้ตอบอะไรเขาแค่ยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ซูเหยามากขึ้นเจ้าจะไปทำลายหิมะที่ไหนก็ไปไปหลงเอ่ยกับมู่หยางราวกับเขาเป็นอากาศธาตุหรือจะให้ข้าสอนวิชาหิมะให้เจ้า ไปหลงไม่ตอบโต้กับคำพูดของมู่หยางแต่เขากลับเลือกที่จะเพิกเฉยราวกับว่ามู่หยางไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลยแม้แต่น้อยเขาย่อตัวลงนั่งตรงหน้าซูเหยาและจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความนิ่งสงบ อาการของเจ้าเป็นเพราะพลังในร่างกายของเจ้ายังไม่เสถียรไปหลงอธิบายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าที่เคยเป็นเจ้าไม่สามารถควบคุมมันได้ ข้ารู้ดีเจ้าค่ะซูเหยาตอบแต่ข้าไม่มีทางเลือกหากข้าไม่ทำเช่นนั้นพวกเราทุกคนคงต้องตายไปแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครบังคับเจ้าให้ทำอะไรได้ไปหลงพูดทุกการกระทำของเจ้าล้วนมาจากการตัดสินใจของเจ้าเอง เฟิ่งหวงผู้มีไหวพริบเป็นเลิศสังเกตเห็นถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเขาตัดสินใจที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างไปหลงกับซูเหยาท่านปรมาจารย์เฟิ่งหวงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สุภาพคุณหนูซูต้องการพักผ่อนขอรับ ไปหลงไม่สนใจคำพูดของเฟิ่งหวงเขายังคงจ้องมองไปที่ซูเหยาเจ้าต้องการที่จะควบคุมพลังของเจ้าให้ได้มากกว่านี้หรือไม่ ซูเหยาพยักหน้าแน่นอนเจ้ากะ เช่นนั้นจงใช้จิตใจของเจ้าในการควบคุมมันไปหลงพูดพร้อมกับยื่นมือออกมาจงปล่อยให้ข้าได้สัมผัสถึงพลังที่อยู่ในตัวเจ้า มู่หยางหลี่อี้และหลินเซียวมองหน้ากันด้วยความไม่พอใจพวกเขารู้สึกว่าไปหลงกำลังจะทำบางอย่างที่อันตรายกับซูเหยาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถขัดขวางเขาได้ ซูเหยามองไปที่ไปหลงเธอเห็นถึงความมุ่งมั่นในแววตาของเขาเธอรู้ว่าเขาไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเธอแต่เขาต้องการที่จะทำความเข้าใจในพลังที่เธอมีเธอตัดสินใจที่จะเชื่อใจเขาเธอวางมือลงบนมือของไปหลงเบาๆทันใดนั้น พลังปราณที่ทรงพลังก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของซูเหยาอย่างรวดเร็วมันไม่ใช่พลังที่รุนแรงแต่เป็นพลังที่นุ่มนวลและให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายพลังนั้นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดแต่กลับทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็วอาการปวดศีรษะที่เคยมีก็หายไปอย่างกระทันหันภาพที่เคยซ้อนทับกันก็กลับมาเป็นปกติ ซูเหยามองไปที่ไปหลงด้วยความประหลาดใจท่านทำได้อย่างไร ข้าก็แค่ใช้พลังปราณของข้าในการฟื้นฟูร่างกายของเจ้าไปหลงตอบอย่างเรียบง่ายพลังของเจ้ามาจากมิติแต่จิตใจของเจ้ายังคงเป็นของโลกนี้เขาพูดพร้อมกับจ้องมองไปที่เธอหากเจ้าสามารถผสานพลังของเจ้าเข้ากับจิตใจของเจ้าได้ เจ้าก็จะสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไปหลงลุกขึ้นยืนเขามองไปที่มู่หยางเฟิ่งหวงหลี่อี้และหลินเซียวด้วยสายตาที่ท้าทายเล็กน้อยก่อนจะหันมามองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เจ้าพักผ่อนเสียเถอะเขาพูดเมื่อเจ้าฟื้นตัวเต็มที่แล้วข้าจะสอนเจ้าบทเรียนที่แท้จริงของการเป็นจอมยุทธ ไปหลงเดินออกไปจากบริเวณนั้นอย่างเงียบๆทิ้งให้ทุกคนอยู่กับความรู้สึกที่หลากหลายเฟิ่งหงมองไปที่ไปหลงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยเขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าไปหลงกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะที่หลี่อี้ก็รู้สึกไม่พอใจที่ไปหลงไม่สนใจคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อยและมู่หยางก็ยังคงมองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ซูเหยามองไปที่ทุกคนเธอยิ้มอย่างจริงใจข้าไม่เป็นอะไรแล้วเจ้าค่ะ แต่ท่านปรมาจารย์ไปหลงเขามู่หยางพูดด้วยน้ำเสียงที่ติดขัด เขาต้องการที่จะช่วยข้าซูเหยาตอบอย่างมั่นใจและเขาก็จะช่วยพวกเราทุกคนในภารกิจนี้ด้วย ซูเหยาใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายและพลังของเธออย่างเต็มที่เธอไม่ได้เพียงแค่นอนพักผ่อนแต่เธอยังใช้เวลาในการทำสมาธิและทำความเข้าใจในพลังที่ไปหลงสอนเธอการใช้พลังปราณในการฟื้นฟูร่างกายนั้นช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็วและทำให้เธอรู้สึกว่าพลังมิติของเธอก็เริ่มจะเสถียรมากขึ้นเช่นกัน ไปหลงไม่ได้กลับมาหาเธออีกเลยตลอดทั้งวันแต่เธอก็ยังคงรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาจากระยะไกลและเธอก็รู้แล้วว่าไปหลงไม่ได้มองเธอในฐานะศิษย์แต่เขามองเธอในฐานะวัตถุที่น่าสนใจที่เขาสามารถจะศึกษาและทำความเข้าใจได้อย่างไม่มีวันจบสิ้น แต่ในขณะเดียวกันซูเหยาก็รู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเธอกับชายหนุ่มทั้งห้าที่อยู่เคียงข้างเธอเธอไม่ได้มองพวกเขาเป็นแค่พันธมิตรแต่เป็นเหมือนเพื่อนและครอบครัวที่เธอสามารถเชื่อใจได้ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่แตกต่างกันของแต่ละคนที่มีต่อเธอ ในค่ำคืนนั้นซูเหยาหลับลงอย่างสงบเธอรู้ว่าการเดินทางของเธอยังอีกยาวไกลแต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วเธอยังมีชายหนุ่มทั้งห้าที่พร้อมจะร่วมมือกับเธอในการต่อสู้กับภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า และเธอก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยรอยยิ้มที่มั่นคงของเธอ บทที่ 114 ปริศนาแห่งพลัง ซูเหยาลืมตาขึ้นในยามเช้าตรู่สัมผัสแรกที่เธอรับรู้ได้ไม่ใช่ความหนาวเหน็บของหิมะแต่เป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาจากเตาไฟที่คุโชนอยู่ไม่ไกลเธอลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆอาการปวดศีรษะและอ่อนเพลียที่เคยมีเมื่อวานนี้หายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มู่หยางและหลี่อี้กำลังฝึกวรยุทธ์อยู่ไม่ไกลนักหลินเซียวกำลังง่วนอยู่กับการอ่านตำราโบราณเล่มหนาส่วนเฟิ่งหวงกำลังนั่งชงชาอย่างใจเย็นทุกคนดูผ่อนคลายหลังจากที่ได้หลบหนีจากอันตรายมาได้แต่แล้ว สายตาของซูเหยาก็พลันหยุดนิ่งอยู่ที่ไปหลงที่ยืนอยู่บนยอดหินสูงเขากำลังจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ลึกล้ำยากจะคาดเดา ไม่นานนักไปหลงก็เดินลงมาจากยอดหินและตรงเข้ามาหาซูเหยาเจ้าฟื้นตัวเร็วกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีกเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง ข้าก็ไม่คิดว่าจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้เหมือนกันเจ้ากะซูเหยาตอบอย่างตรงไปตรงมาขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเมื่อคืนนี้ ไปหลงไม่สนใจคำขอบคุณของเธอเขานั่งลงตรงหน้าเธอและจ้องมองเธอด้วยสายตาที่จริงจังกว่าที่เคยพลังที่เจ้าใช้เมื่อคืนนี้มันคืออะไรกันแน่ ซูเหยาเงียบไปเธอรู้ดีว่าคำถามนี้จะต้องมาถึงในไม่ช้าเธอไม่สามารถบอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการทะลุมิติได้แต่เธอก็ไม่สามารถโกหกเขาได้เช่นกัน มันคือพลังจากอีกมิติหนึ่งเจ้าค่ะซูเหยาตอบอย่างชาญฉลาดมันเป็นพลังที่ช่วยให้ข้าสามารถมองเห็นและควบคุมกระแสของเวลาได้ ไปหลงขมวดคิ้วพลังแห่งกาลเวลา เขาพูดตำราโบราณของข้าเคยกล่าวถึงพลังที่สามารถบิดเบือนเวลาและพื้นที่ได้แต่ข้าไม่เคยคิดว่ามันจะมีอยู่จริง มันมีอยู่จริงเจ้ากะซูเหยาพยักหน้าและมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รอยแยกมิติเกิดขึ้นด้วย เช่นนั้นเจ้าต้องการให้ข้าช่วยเจ้าในการควบคุมมันอย่างนั้นหรือไปหลงถามขึ้นมาอีกครั้ง ข้าต้องการให้ท่านช่วยข้าในการต่อสู้กับภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึงซูเหยาตอบอย่างมั่นคงพลังของท่านสามารถช่วยข้าในการควบคุมพลังของข้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้และท่านก็เป็นผู้เดียวที่สามารถเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูด ไปหลงพยักหน้าถ้าเช่นนั้นจงแสดงพลังที่เจ้ามีให้ข้าดูอีกครั้ง ซูเหยาลังเลเล็กน้อยเธอรู้ดีว่าการใช้พลังมิติในตอนนี้อาจทำให้เธออ่อนแรงอีกครั้งแต่เมื่อเธอมองเข้าไปในดวงตาของไปหลงเธอก็รู้สึกได้ถึงความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นเธอหลับตาลงและใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตในการมองหาวัตถุที่เกี่ยวข้องกับไปหลง ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกได้ถึงพลังงานที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายของเธอ พลังงานนั้นไม่ได้มาจากไปหลงแต่มาจากวัตถุที่เขาเหน็บอยู่ที่เอวของเขามันเป็นหยกแห่งหิมะที่แกะสลักเป็นรูปมังกรที่สวยงาม ซูเหยาลืมตาขึ้นมาเธอใช้มือแตะลงบนหยกนั้นเบาๆและในวินาทีนั้นเองเธอก็ได้เห็นภาพความทรงจำที่น่าตกตะลึงภาพของไปหลงในวัยเด็กที่กำลังฝึกวรยุทธ์กับปรมาจารย์ผู้เฒ่าในถ้ำแห่งนี้และภาพของรอยแยกมิติที่เคยเกิดขึ้นในอดีตภาพนั้นไม่ได้รุนแรงเหมือนที่เธอเคยเห็นแต่เป็นเพียงรอยแยกเล็กๆที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไปหลงรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งที่ซูเหยาสามารถสัมผัสถึงความลับของเขาได้เขารีบดึงมือของเธอออกเจ้าทำอะไรลงไปเขาถามเสียงเข้ม ท่านปรมาจารย์ท่านก็เคยเผชิญหน้ากับมันใช่ไหมเจ้าคะซูเหยาถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนรอยแยกมิติ ที่เคยเกิดขึ้นที่นี่เมื่อ20 ปีก่อน ไปหลงเงียบไปเขาจ้องมองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเขารู้แล้วว่าซูเหยาไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงสาวที่มาจากต่างมิติแต่เธอเป็นผู้ที่มีพลังในการทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ เจ้าต้องการให้ข้าช่วยเจ้าได้อย่างไรไปหลงถามขึ้นมาในที่สุด ข้าต้องการให้ท่านสอนวิธีการควบคุมพลังปราณให้แก่ข้าซูเหยาตอบข้าเชื่อว่าหากข้าสามารถผสานพลังของข้าเข้ากับพลังปราณของท่านได้ข้าก็จะสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไปหลงยิ้มมุมปากเจ้าคิดว่าพลังปราณของข้าจะสามารถช่วยเจ้าได้หรือ ข้าเชื่อว่าอย่างนั้นเจ้าค่ะซูเหยาพยักหน้าพลังของข้ามาจากห้วงมิติแต่พลังของท่านมาจากธรรมชาติหากเราสามารถผสานสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้ เราก็จะสามารถสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมาได้ ไปหลงลุกขึ้นยืนเขามองไปที่ท้องฟ้าที่กำลังปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกหนาทึบดีเขาพูดข้าจะให้บทเรียนแรกกับเจ้า ไปหลงนำซูเหยาไปยังบริเวณหน้าผาที่อยู่ไม่ไกลนักเขายืนอยู่บนขอบหน้าผาและใช้พลังปราณในการควบคุมสายลมให้พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงจนซูเหยาแทบจะยืนไม่อยู่ จงใช้พลังของเจ้าในการหยุดสายลมไปหลงสั่ง ซูเหยาหลับตาลงเธอใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยในการหน่วงการเคลื่อนไหวของสายลมทั้งหมดให้ช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีแต่เธอก็ทำได้เพียงแค่ชะลอมันไว้เท่านั้นไม่สามารถหยุดมันได้ ไปหลงหันมามองเธอเจ้าทำได้ดีแล้วเขาเอ่ยชมแต่หากเจ้าต้องการที่จะหยุดมัน เจ้าจะต้องใช้จิตใจของเจ้าในการควบคุมมัน ซูเหยาไม่เข้าใจในสิ่งที่ไปหลงพูดแต่เธอก็ยังคงทำตามเธอหลับตาลงอีกครั้งและใช้จิตใจของเธอในการสัมผัสถึงการไหลเวียนของพลังงานที่อยู่ในธรรมชาติและในที่สุดเธอก็ทำได้เธอสามารถหยุดสายลมทั้งหมดได้ราวกับมีใครบางคนกำลังกดปุ่มหยุดเวลา ไปหลงยิ้มอย่างพอใจเจ้าทำได้แล้วเขาพูดเจ้าสามารถควบคุมมันได้แล้ว นี่คือพลังที่แท้จริงของท่านใช่หรือไม่เจ้าคะซูเหยาถามด้วยความตื่นเต้น ไปหลงพยักหน้าใช่แล้วเขาตอบนี่คือพลังของจอมยุทธที่แท้จริง ไปหลงไม่ได้สอนซูเหยาแค่เรื่องการควบคุมพลังปราณแต่เขายังสอนให้เธอรู้จักการทำสมาธิและการใช้จิตใจในการควบคุมพลังของเธอให้เกิดประโยชน์สูงสุด และในที่สุดซูเหยาก็สามารถผสานพลังของเธอเข้ากับพลังปราณของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในค่ำคืนนั้นซูเหยาหลับลงอย่างสงบเธอรู้ว่าการเดินทางของเธอยังอีกยาวไกลแต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วเธอยังมีชายหนุ่มทั้งห้าที่พร้อมจะร่วมมือกับเธอในการต่อสู้กับภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า และเธอก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยรอยยิ้มที่มั่นคงของเธอ บทที่ 115 เงื่อนไขของปรมาจารย์ หลังจากที่ซูเหยาแสดงให้ไปหลงเห็นถึงพลังที่แท้จริงของเธอแล้วบรรยากาศรอบกายของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความตึงเครียดที่เคยมีหายไปอย่างสิ้นเชิงเหลือไว้เพียงความเข้าใจและความเคารพที่ต่างฝ่ายต่างมีให้กัน ข้าเชื่อในสิ่งที่เจ้าพูดแล้วไปหลงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คนเพียงคนเดียวจะรับมือได้ ซูเหยารู้สึกโล่งใจที่ไปหลงยอมรับในตัวเธอแต่ความรู้สึกนั้นก็อยู่ได้เพียงชั่วครู่เมื่อไปหลงกลับหรี่ตาลงและมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ข้าจะร่วมมือกับเจ้าก็ต่อเมื่อเจ้าทำภารกิจหนึ่งให้ข้าก่อนไปหลงเอ่ย ซูเหยาขมวดคิ้วภารกิจอันใดหรือเจ้าคะ ข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าตาหาหยกดำแห่งห้วงมิติที่ถูกขโมยไปเมื่อ30 ปีก่อนไปหลงตอบอย่างตรงไปตรงมา มู่หยางก้าวออกมาข้างหน้าอย่างอาจหาญหยกดำแห่งห้วงมิติคืออะไรขอรับแล้วใครเป็นคนขโมยมันไป ไปหลงหันไปมองมู่หยางด้วยสายตาที่เย็นชานั่นไม่ใช่เรื่องที่เจ้าควรรู้เขาพูดพร้อมกับหันกลับมามองซูเหยาหยกดำแห่งห้วงมิตินั้นเป็นหยกที่สามารถควบคุมพลังมิติได้และเป็นกุญแจสำคัญในการปิดรอยแยกมิติที่กำลังจะเกิดขึ้น ซูเหยาเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเธอไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถควบคุมพลังมิติได้ในโลกนี้ แล้วใครเป็นคนขโมยมันไปหรือเจ้าคะซูเหยาถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ไปหลงเงียบไปชั่วครู่ข้าไม่รู้เขาตอบแต่ข้าเชื่อว่าผู้ที่ขโมยมันไปคือเผ่าเงาที่เป็นต้นเหตุของความวุ่นวายในโลกนี้ เผ่าเงาคืออะไรหรือเจ้าคะซูเหยาถามอีกครั้ง เผ่าเงาคือเผ่าที่สามารถควบคุมเงาได้และใช้พลังนั้นในการแทรกซึมเข้าสู่ราชสำนักและกลุ่มต่างๆไปหลงอธิบายพวกมันมีเป้าหมายที่จะควบคุมโลกนี้ทั้งหมดและพวกมันก็เชื่อว่าหยกดำแห่งห้วงมิติคือกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายนั้น ซูเหยารู้สึกไม่แน่ใจกับเรื่องที่ไปหลงเล่าเธอมองไปที่เฟิ่งหวงและหลินเซียวเพื่อขอความคิดเห็นแต่พวกเขาก็ดูเหมือนจะไม่มีใครรู้เรื่องเผ่าเงาเลยแม้แต่น้อย ท่านปรมาจารย์เฟิ่งหวงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สุภาพข้าไม่เคยได้ยินชื่อเผ่าเงามาก่อนเลยขอรับ นั่นก็เพราะว่าพวกมันซ่อนตัวอยู่ในเงามืดไปหลงตอบและพวกมันก็สามารถที่จะควบคุมคนอื่นๆให้ทำตามที่พวกมันต้องการได้ ซูเหยาเงียบไปเธอรู้ดีว่าหากเธอตกลงรับภารกิจนี้เธอก็จะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายที่ไม่จำเป็นและอาจทำให้แผนการของเธอต้องล่าช้าออกไปแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกได้ว่าหากเธอสามารถตาหาหยกดำแห่งห้วงมิติได้เธอก็จะสามารถปิดรอยแยกมิตรได้อย่างถาวร ข้าจะช่วยท่านเจ้ากะซูเหยาตอบอย่างมั่นคง ไปหลงยิ้มอย่างพอใจดีเขาพูดข้าจะบอกสถานที่ที่ข้าเชื่อว่าหยกดำแห่งห้วงมิติถูกซ่อนไว้ ไปหลงนำซูเหยาไปยังบริเวณหน้าผาและชี้ไปที่ถ้ำที่ซ่อนอยู่หลังน้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็งข้าเชื่อว่าหยกดำแห่งห้วงมิติถูกซ่อนไว้ในถ้ำนั้นไปหลงกล่าวแต่หากเจ้าต้องการจะเข้าไป เจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับมังกริมะที่ข้าสร้างขึ้นเพื่อปกป้องมัน ซูเหยาขมวดคิ้วมังกริมะคืออะไรหรือเจ้าคะ มังกรหิมะคือสัตว์ที่สามารถควบคุมหิมะและน้ำแข็งได้ไปหลงตอบมันเป็นสัตว์ในตำนานที่ไม่มีใครเคยพบเจอมาก่อน แล้วเราจะเอาชนะมันได้อย่างไรหลี่อี้ถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย พวกเจ้าจะต้องใช้ปัญญาและพลังของพวกเจ้าในการเอาชนะมันให้ได้ไปหลงตอบข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าเพียงครั้งเดียวหากพวกเจ้าไม่สามารถเอาชนะมันได้ พวกเจ้าก็จะถูกขังอยู่ในถ้ำนั้นไปตลอดกาล ซูเหยามองไปที่ถ้ำที่อยู่เบื้องหน้าเธอรู้ว่าภารกิจนี้อันตรายกว่าที่เธอคิดไว้มากแต่เธอก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จเธอหันไปมองมู่หยางเฟิ่งหวงหลี่อี้และหลินเซียวเพื่อขอความคิดเห็น พวกท่านคิดว่าอย่างไรบ้างเจ้ากะซูเหยาถาม มู่หยางตอบเป็นคนแรกหากนี่คือภารกิจที่ท่านปรมาจารย์มอบให้ข้าก็พร้อมที่จะทำมันให้สำเร็จขอรับ หลี่อี้ยิ้มมุมปากข้าก็เช่นกันข้าอยากรู้ว่ามังกรหิมะที่ท่านว่านั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหน เฟิ่งหวงถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกข้าจะใช้เครือข่ายของข้าในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าเงาและหยกดำแห่งห้วงมิติให้ขอรับ หลินเซียวพยักหน้าข้าจะใช้ความรู้ของข้าในการหาจุดอ่อนของมังกริมะและหาทางที่จะเอาชนะมันให้ได้ ซูเหยามองไปที่ทุกคนเธอยิ้มอย่างจริงใจขอบคุณทุกคนเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งขอบคุณไปหลงพูดพร้อมกับจ้องมองไปที่ซูเหยาเจ้าจะต้องใช้พลังของเจ้าในการควบคุมหยกดำแห่งห้วงมิติให้ได้ ซูเหยาพยักหน้าข้าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ไปหลงยิ้มอย่างพอใจ เขารู้แล้วว่าซูเหยาไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงสาวที่มาจากต่างมิติแต่เธอเป็นผู้ที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้อย่างแท้จริง พวกเจ้าเตรียมพร้อมเสียเถอะไปหลงพูดพรุ่งนี้เช้าเราจะเริ่มภารกิจของเรา ในค่ำคืนนั้นซูเหยาไม่ได้นอนหลับเธอใช้เวลาในการทำสมาธิและใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตในการมองหาข้อมูลเกี่ยวกับหยกดำแห่งห้วงมิติและเผ่าเงาเธอมองเห็นภาพของเผ่าเงาที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและภาพของหยกดำแห่งห้วงมิติที่กำลังเปล่งประกายสีดำที่น่ากลัว ซูเหยาตัดสินใจที่จะไม่บอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเห็น เธอรู้ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะอันตรายกว่าที่เธอคิดไว้มากและเธอจะต้องใช้ทุกอย่างที่เธอมีในการเอาชนะมันให้ได้ ในยามเช้าตรู่ ซูเหยาและกลุ่มของเธอเดินเข้าไปในถ้ำที่อยู่เบื้องหน้าอย่างไม่ลังเลพวกเขารู้ว่าการผจญภัยในครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลและพวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจ ตอนที่116ความลับที่ซ่อนเร้น หลังจากการปะทะอันน่าตื่นตะลึงไปหลงก็หายตัวเข้าไปในความเงียบงันของสำนักอย่างรวดเร็วราวกับเงาเขาไม่ได้เอ่ยคำใดไม่แม้แต่จะหันกลับมามองทิ้งไว้เพียงอากาศที่เย็นเยียบและบรรยากาศที่ยากจะเข้าใจ มู่หยางรีบเข้ามาประคองสู่เหยา สู่เหยาเจ้าไม่เป็นอะไรนะเขาก็แค่ทดสอบเราเท่านั้นเองน้ำเสียงของเขามีความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ซูเหยาโบกมือเล็กน้อยพยักหน้าให้ชายหนุ่มที่รายล้อมอยู่ไม่เป็นไรแค่นี้เรื่องเล็กน้อยเธอยิ้มให้ทุกคนก่อนจะใช้ปลายนิ้วเช็ดเลือดที่ไหลซึมจากมุมปากอย่างไม่ใส่ใจการใช้เพลงกระบี่ห้วงมิติขั้นสูงสุดเพื่อพลิกสถานการณ์เมื่อครู่ไม่ได้ทำให้เธอปลอดภัย 100% แต่ก็มากพอที่จะทำให้ทุกคนตกตะลึง เรื่องเล็กน้อยอะไรกันหลินเซียวผู้ปากร้ายสวมเสื้อคลุมหนาเพราะอากาศที่หนาวเย็นเดินเข้ามาด้วยท่าทีขุ่นเคืองพลังของเจ้าใช้มากเกินไปแล้วข้าบอกแล้วว่าวิชาประหลาดของเจ้ามีผลข้างเคียง หลี่อี้ที่เพิ่งเก็บกระบี่เข้าฝักก็พยักหน้าเห็นด้วยข้าว่าเขาแค่ประมาทเท่านั้นแหละเขาพูดพลางเหลือบมองไปหลงที่เดินลับไปแล้วถ้าหากต้องสู้กันจริงจัง คงไม่ใช่เรื่องง่าย ซูหยางไม่ได้ตอบคำถามใดเธอเพียงยิ้มบางๆแล้วเหลือบมองไปยังทิศทางที่ไปหลงเดินไปท่าทีของเขาไม่ได้ดูโกรธเคืองแต่ก็ไม่ได้เป็นมิตรเหมือนคนทั่วไปเธอสัมผัสได้ถึงร่องรอยมิติที่ยังคงหลงเหลืออยู่จากพลังของเขามันเป็นความรู้สึกที่หนาวเย็นและโดดเดี่ยว ทุกคนตัดสินใจปักหลักพักฟื้นในลานฝึกกว้างที่ไปหลงชี้บอกมีเพียงหลินเซียวที่ยังคงบ่นกระปอดกระแปดและหยิบยาออกมาจากย่ามเพื่อบังคับให้ซูเหยาใช้ซูเหยาหัวเราะในใจบัณฑิตปากร้ายคนนี้แม้จะบ่นเก่งที่สุดแต่ก็ห่วงเธอที่สุดเช่นกัน เวลาล่วงเลยไปจนดึกดื่นแสงจันทร์สาดส่องลงบนยอดเขาหิมะขาวโพลนจนดูคล้ายกับแดนสวรรค์ทว่าความหนาวเย็นกลับทำให้นอนไม่หลับซูเหยาเดินออกจากเต็นท์ที่พักเพื่อหาที่สงบสงบเธอเห็นไปหลงนั่งอยู่ริมผาเบื้องหน้าเขานั่งนิ่งราวกับรูปปั้นไม่มีลมปราณไหลเวียนไม่มีท่าทีของนักสู้มีเพียงความเงียบงันที่น่าใจหาย สายตาของซูเหยาจับจ้องไปที่กระบี่เล่มหนึ่งซึ่งวางอยู่ข้างกายเขา มันเป็นกระบี่ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังไม่ได้มีลวดลายวิจิตรแต่ก็เต็มไปด้วยร่องรอยของการใช้งานอย่างหนักแน่นซูเหยาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากมันอย่างชัดเจนมันไม่ใช่แค่ลมปราณแต่มันคือร่องรอยอดีต โดยสัญชาตญาณซูเหยาตัดสินใจเดินเข้าไปหาเขาเธอรู้ว่าการเข้าใกล้ปรมาจารย์ที่เต็มไปด้วยบาดแผลและภูมิหลังที่ซับซ้อนนั้นเสี่ยงอันตรายแต่เธอก็ต้องการจะเข้าใจเขาเพราะเขาคือหนึ่งในมังกรที่เธอต้องพิชิตใจให้ได้ ยอดเขาแห่งนี้หนาวเย็นยิ่งนักท่านไม่รู้สึกหนาวหรือซูเหยาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสบายๆไม่ได้แสดงท่าทีเคารพยำเกรงเกินไปอย่างที่คนอื่นทำกับไปหลง ไปหลงยังคงนั่งนิ่งไม่หันมามองราวกับว่าไม่มีตัวตนของเธออยู่ตรงนั้น ซูเหยาไม่ท้อถอยเธอก้าวเข้าไปใกล้ขึ้นแล้วนั่งลงข้างๆเขาเว้นระยะห่างพอสมควรกระบี่เล่มนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายเธอมองไปยังกระบี่ก่อนจะเอื้อมมือออกไปช้าๆขอข้าสัมผัสได้หรือไม่ ไปหลงหันมามองเธอเป็นครั้งแรกสายตาของเขานิ่งเรียบจนอ่านไม่ออกเจ้ากล้าดียังไง ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบซูเหยาก็แตะปลายนิ้วลงบนด้ามกระบี่ทันทีพลังงานอันลึกลับของการสัมผัสร่องรอยอดีตก็ไหลเวียนเข้ามาในสมองของเธออย่างรวดเร็ว ภาพแรกที่ปรากฏคือเด็กชายตัวเล็กๆที่กำลังฝึกซ้อมเพลงกระบี่อย่างเอาเป็นเอาตายใบหน้าของเขามีความมุ่งมั่นและไร้เดียงสาก่อนที่ภาพจะตัดไปเป็นเด็กหนุ่มที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุขกับหญิงสาวผู้แสนอ่อนโยนที่ยืนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ในหุบเขาภาพนั้นงดงามจนหัวใจซูเหยาอบอุ่น ทว่าภาพต่อมากลับเต็มไปด้วยความรุนแรงและสิ้นหวังเธอเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นพยายามต่อสู้กับกลุ่มนักรบลึกลับจำนวนมหาศาลเขาแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อแต่ศัตรูก็มีจำนวนมากเกินไป ในที่สุดเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและล้มลงกระบี่ในมือหลุดกระเด็นทิ้งให้หญิงสาวเพียงคนเดียวต้องเผชิญหน้ากับความตาย ซูเหยาเห็นภาพใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวังของหญิงสาวที่ถูกแทงด้วยกระบี่ของศัตรูและคนที่แทงเธอก็คือไปหลงในวัยหนุ่ม ภาพความจริงอันเจ็บปวดทำให้ซูเหยาต้องรีบชักมือกลับมาทันทีหอบหายใจอย่างแรงเธอรู้สึกราวกับได้เผชิญหน้ากับความตายของหญิงสาวคนนั้นด้วยตัวเอง ไปหลงมองการกระทำของเธออย่างสงสัยเขารู้ว่าเธอทำอะไรบางอย่างกับกระบี่ของเขาแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะส่งผลรุนแรงถึงเพียงนี้ ซูเหยาใช้เวลาทำใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจเรื่องราวของท่านช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ใบหน้าของไปหลงเปลี่ยนไปเป็นแข็งกร้าวเขาไม่เคยมีใครพูดคำนี้กับเขามาก่อนเจ้าเห็นอะไร น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาที่พร้อมจะทำร้ายเธอได้ทุกเมื่อ ข้าเห็นเขาในตัวท่านซูเหยาเอ่ยอย่างช้าๆข้าเห็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับความรักข้าเห็นคนที่ไม่เคยเสียใจกับการสังหารศัตรูแต่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิดของการปกป้องไม่ทัน ไปหลงตัวแข็งที่เขาไม่คิดว่าจะมีใครบนโลกนี้ที่สามารถมองเห็นร่องรอยนั้นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เขาเฝ้าเก็บงำไว้ในส่วนลึกของหัวใจมาตลอด10 กว่าปี เจ้าเป็นใครกันแน่เขาถามเสียงเย็น ข้าคือซูเหยาเธอยิ้มให้เขาอย่างจริงใจข้าไม่ใช่คนที่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้แต่ข้าสามารถมองเห็นได้เธอยื่นมือออกไปท่านไม่ได้สังหารคนรักของท่านท่านแค่เลือกทางที่จำเป็น ไปหลงส่ายหน้าด้วยความเจ็บปวดกระบี่เล่มนั้นไม่ว่าข้าจะจับมันเมื่อไหร่มันก็จะย้ำเตือนข้าอยู่เสมอว่าข้าปกป้องเธอไม่ได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเป็นครั้งแรกในชีวิตการที่เจ้าเห็นมันยิ่งทำให้ข้าตอกย้ำว่าข้าเป็นคนไร้ความสามารถ ซูเหยาจับมือของเขาท่านไม่ใช่คนไร้ความสามารถท่านเป็นคนที่ยังคงแข็งแกร่งแม้ต้องแบกรับความเจ็บปวดขนาดนั้นเอาไว้ก็ตามเธอค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงปลอบโยนที่ท่านยังคงทะนงในฝีมือเพราะท่านรู้ว่ายังมีสิ่งที่ต้องปกป้องอีกมากมายใช่หรือไม่ท่านต้องแข็งแกร่งให้มากพอจนไม่ต้องสูญเสียใครไปอีกใช่ไหม คำพูดของซูเหยาเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของไปหลงเขานิ่งงันไปนานราวกับเวลาหยุดเดินใบหน้าคมคายของเขาเต็มไปด้วยความอึ้งและตื่นตะลึงที่ไม่อาจปกปิด ใช่สิ่งที่เขาทำทั้งหมดก็เพื่อสิ่งนั้นเขาต้องแข็งแกร่งพอที่จะไม่สูญเสียใครไปอีก ข้าเคยเห็นคนแบบท่านมามากในโลกของข้าซูเหยาเอ่ยต่อพวกเขาแข็งแกร่งกว่าใครแต่ก็โดดเดี่ยวกว่าใครเช่นกันเธอคลายมือออกจากเขาแล้วยืนขึ้นช้าๆท่านไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วพวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ให้รอดพ้นจากหายนะที่กำลังจะมาถึงซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความสามารถที่ท่านเคยรู้จัก ไปหลงเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างช้าๆแววตาที่เคยเย็นชาและว่างเปล่าบัดนี้กลับเต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่เขาลืมไปนานแล้วประกายแห่งความหวัง รอยแยกมิติเจ้าก็รู้เรื่องนี้ด้วยเขาถามเสียงเบา ข้ารู้และข้ามาที่นี่เพื่อแก้ไขมันซูเหยาเอ่ยอย่างจริงจังการมาของข้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญการที่ท่านมาอยู่ที่นี่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน ไปหลงมองใบหน้าที่จริงจังและเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นของเธอเขารู้สึกว่าหญิงสาวตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เธอมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็นเธอเข้าใจในสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจและเหนือสิ่งอื่นใดเธอกล้าที่จะแตะต้องบาดแผลที่เขารักษาไว้ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ เจ้าต้องการอะไรจากข้าเขาถามในที่สุด ข้าต้องการพลังไม่ใช่พลังที่จะเอาชนะท่านแต่เป็นพลังที่เหนือกว่าเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้เธอกล่าวอย่างตรงไปตรงมาข้าขอให้ท่านเชื่อในตัวข้าและเชื่อในพวกพ้องของท่าน ไปหลงมองไปยังกลุ่มชายหนุ่มที่นอนหลับอยู่ท่ามกลางหิมะเขาเห็นมู่หยางที่นอนหลับอย่างสงบหลี่อี้ที่แม้จะหลับแต่ก็ยังกำมือแน่นเหมือนพร้อมจะสู้ตลอดเวลาหลินเซียวที่กอดตำราเก่าๆเหมือนกำลังฝันถึงความรู้และเฟิงหงกับเจียงหลิงที่หลับไหลอย่างสงบ เขารู้สึกได้ถึงพลังงานของพวกเขามันไม่ใช่แค่ลมปราณแต่เป็นสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ไปหลงไม่ได้ตอบอะไรเขาเพียงแต่หันกลับมามองกระบี่คู่ใจของเขาอีกครั้งรอยร้าวเล็กๆที่เขาเคยคิดว่าเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันหายบัดนี้กลับดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่แท้จริง เขายื่นมือไปหยิบกระบี่เล่มนั้นขึ้นมาแล้วเช็ดมันอย่างเบามือข้าไม่เคยยอมรับใครแต่เจ้าทำให้ข้ามองเห็นในสิ่งที่ข้าไม่เคยเห็นข้าจะให้ความร่วมมือ ซูเหยาส่งยิ้มที่อบอุ่นที่สุดไปให้เขาดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะท่านไปหลง ในที่สุดมังกรตัวที่สี่ก็ถูกพิชิตใจโดยเล่ซูเหยาอย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องใช้การต่อสู้ด้วยกำลังแม้แต่น้อย ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป